เฮ้ย เอ้ย
Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Just to lean the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the band. Legacy.
เอาละครับก็ต้องขอสวัสดีกันด้วยนะครับผม EXRAZER และนี่ก็คือเกม Free Fire นะครับ วันนี้ผมก็จะมาสุ่มชุดใน Lucky Royale นะครับ ก็จะเป็นชุด ตัวใหม่ที่แบบโคตรเท่เลยนะครับ และที่ผมจะใช้นะครับผมจะไม่ใช้เพชรนะครับ ผมจะใช้แค่บัตร Lucky ของผมสุ่มนะ ก็คือ บัตร Lucky ของผมเนี่ยมันจะมี อยู่ประมาณ 62 ใบนะครับ มีอยู่ 62 ใบนะ แล้วผมจะมาสุ่มชุดนี้เลยเป็นชุด Diamond Royale นะครับ ก็คือชุดนี้มีชื่อว่า Oniso Sicker นะครับ แล้วก็ Lucky ที่เหลือของผมก็มี 2 อันนะ ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะครับใน 62 ใบนี้นะ ถ้าไม่ได้เราอาจจะใช้เพชรด้วยละกันนะ <laughs> นะ ก็คือมีเพชรเหลืออยู่ในมีเพชรเหลืออยู่อ่ะ 361 เพชรนะ ก็อาจจะ ถ้ามันยังไม่ได้ก็น่าจะใช้เพชรนี้ด้วยนะครับ มาครับ ก่อนที่ผมจะสุ่มนะครับ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็คอมเมนต์ให้กำลังใจผมด้วยนะครับ เพื่อให้ผม มีกำลังใจในการทำคลิปนะครับ มาครับ อย่ารอช้า เราจัดทีละ10 ใบเลยนะ เพราะว่ามันจะบวก1 ครั้งนะครับ มันจะบวกอีก1ให้เรานะ มา จะกดแล้วนะ กดแล้วครับ ครั้งแรก ครั้งแรกยังไม่ได้นะครับ แล้วก็มีแต่ชุดที่ผมเคยมีแล้วนะ โอเค ครั้งแรกก็แค่บอมๆไง มารับของก่อน โอเค มาครับ ครั้งที่2นะครับ จัดไป ดูได้อะไร เอ้ย ได้กล่องว่ะ กล่องนี้น่าจะเป็นกล่องสมนะ รอบนี้ก็ยังเกลืออยู่นะครับ เกลือและเกลือนะ <laughs> มาครับครั้งที่3รัวๆครับรัวๆดูดิ เอ้ย ได้ร่ม ร่มไม่ได้ ได้กระโปรงกางเกง กระโปรงมีแล้วนี่หว่า โอเคครับ ลัคกี้35 มา ต่อไป ได้ไหมเฮ้ย ได้ไหม โอ้โห มีแต่ชุดซ้ำนะ คือมีแต่ของที่ผมมีแล้วนะ ได้บอร์ดใหม่ด้วยนะ ดูดิ จะมีอะไรบ้าง เอ้ย อันนี้กระเป๋าเหรอ เยส โคตรเฟี้ยว เสื้อนี้ลบ โปรไฟล์ ก็มีท่าเต้น อ๋อ ท่าเต้น มา ลองอีกครั้งนะครับ เดมอนรอย่อ เหลืออีก 25 ใบนะ จัดไป โอ้โห ไม่ได้อะ ไหน จะได้หรือเปล่า โอ้โห เหมือนแบบจะไม่มีของมาแล้วนะ กดรับไปครับ มาครับ 10 ครั้ง ได้ไหมเอ่ย ได้ไหม ได้โปรไฟล์มานะ โอ้โห แบบ เกลือนะ เกลือดีๆเลย มาอีก6ใบ สุ่มทีละใบละกัน ยังไม่ได้ เปิดไปครับรัวไป ยังไม่ได้อะยังไม่ได้ เฮ้ย ไม่ได้จริงดิ จัดมา เอาเฮ้ย อือหือ ได้4ไปแล้ว คราวนี้ผมเหลือเพชรอยู่ 361 เพชรนะ มา ครั้งละ3 เอ้ย ครั้งละ60 เพชร โอ้โห รองเท้า ต่อไป ยังไม่ได้อะ เปิดไปเลยในเกลือล้วนๆ กล่องม่วง โอ้โห กล่องม่วงอย่างดี กล่องม่วงอีกแล้ว โอ้ มา เฮ้ย ไม่ได้จริงดิ ตอนนี้มันก็ 80% แล้วนี่ ถ้างั้นรอสักครู่นะครับ มาต่อเลยครับ ทีแรกก็ คิดว่าจะใช้แค่บัตรลัคกี้นะครับ แต่ <laughs> มันไม่พอนะ เว้ย ชุดมันก็เท่เหลือเกิน มันน่าจัดจริงๆนะ มา 600 เพชรครับ เฮ้ย เฮ้ย ได้หรือเปล่า ได้หรือเปล่า เฮ้ย มาแล้ว มาแล้ว อะไรเอ่ย เย็ดโด โอ้โห นึกว่าจะไม่ได้ซะแล้ว แหม ต้องเติมใช่ปะ ได้ ได้ <laughs> โอเค ตกลง มา เราไปดูในแพ็กเกจของเรานะ แพ็กเกจนะครับ โอ้โห เป็นไงดู กระโดดมาแล้วฟัน เช็ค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  เนาะ ถือสับปะรดหรือเปล่าเนี่ย เอาไม่ใช่ ถือหัวอะไรสักอย่างเนี่ย หัวยักษ์หรือเปล่าวะ เปิดไปนะครับ แคปจอ แล้วก็กดใช้ไปครับ ไอ้
Time to slice and dice.
เป็นไง ชุดโคตรเท่ โอ้ โห
Time to slice and dice.
เอ้ย ที่จริงมันจะเป็นหน้านี้นี่หว่า เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ แล้วมันจะเป็นหน้านี้นะ แต่ผมใส่หนวดอยู่ไง เอ้ย แต่มันก็เข้านะ
Time to slice and dice.
เข้าไหม เข้าปะ น่าจะเข้าแหละ เดี๋ยวลองถอดหนวดออกละกัน อ่ะถอดหนวดนะครับถอดหนวด นี่ครับ โอ้โหโคตรเท่ครับเฟี้ยวมากเลยดูครับมันจะมีไฟสีเขียวๆอ่ะเขียวๆเหลืองๆนะอยู่ข้างหลังนะ นี่อย่างเฟี้ยว ดูครับ ชุดนี้มันจะแยกได้ นะ ชุดนี้แยกได้5ชิ้นนะครับ มีทั้งทรงผมแล้วก็มีหน้าแล้วก็มีเสื้อมีกางเกงมีรองเท้านะแยกได้5ชิ้นนะครับ นะ ดู โอ้โหเฟี้ยวมากเลยนะครับ โอเคครับผมก็มาสุ่มให้ดูเพียงเท่านี้นะครับถ้าชอบคลิปนี้หรือคลิปไหนก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ผมด้วยนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมนะครับ คอมเมนต์ให้กำลังใจผมด้วยล่ะโอเคครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย
But that's alright. Hush.